คุณผู้ชม ตอนนี้ได้เวลาไปดูอีกหนึ่งคู่จิ้นน้องใหม่ทางนี้ค่ะ
ครับ แต่รู้สึกเหมือนคุณอยากจะแย่งคู่จิ้นเขานะ
<laughs> ไม่แย่งพยายามแล้วแย่งไม่ได้
<laughs> เอิร์ทวินโอ
ใช่ค่ะ เอิร์ท้วินค่ะ คุณผู้ชม คู่นี้จากซิทคอมรักเดียวนั่นเอง เป็นคู่ที่กระแสจิ้นกระแสฟินตอนนี้คือกำลังมาแรงมาก แล้วเรื่องราวสนุกมากเลยนะ
เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว
นี่ติดแล้วอะ
เริ่มมีความจิ้นความวายเข้ามาแล้วเริ่มมีการเป็นห่วงเริ่มมีการดูแลกันนะฮะสำหรับเอิร์ทวินนะฮะในรักเดียวนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงจะรับบทบาทไหนก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดครับและต้องมีการพัฒนาทางด้านการแสดงอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดนี้ต้องบอกเลยครับว่าน้องๆเอิร์ทวินครับได้มีโอกาสไป Workshop เพื่อขอความรู้ทางด้านการแสดงจากคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้ความรู้อะไรดีๆจากคุณบอยกันบ้างไปฟังกันดีกว่าครับ
Workshop กับพี่บอยเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่แบบว่าได้ Workshop กับพี่บอยแล้วก็ได้ความรู้ในการ acting เยอะมากๆครับแล้วก็เอามาใช้กับงานเนาะ
ของวินวินรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าวินอยากได้ความรู้จากพี่บอยเหมือนกันพยายามทำหัวให้โล่งพยายามเปิดรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วเอามาคิดคำนวณแล้วก็เอามาใช้กับการแสดงพี่บอยจะบอกเสมอว่าอย่าเอาผลลัพธ์ไปใช้ให้ใช้วิธีการทำเนาะวิธีการทำเอาไปใช้ก็เรียนรู้จากพี่บอยนะตรงนั้นว่าพี่บอยบอกว่าตัวละครอยากเดินไหมตัวละครอยากทำอะไรเราพยายามตามใจตัวละครไป
ใช่ บางครั้งแบบว่าเวลาเราแสดงไปอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าจำแบบว่า blocking นู่นนั่นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
อยากให้ตัวละครมีความอิสระ
ประมาณนั้น ใช่
โอ้โห สุดยอด คือได้เคล็ดลับดีๆนะคะ จากพี่บอยถกลเกียรติก็คือให้รู้ซึ้งถึง
ครับ
character ของตัวละครนั้นจริง ๆ ไม่ใช่ว่าแค่เล่นตามบทพูด อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นสิ่งที่นัก่แสดงก็คงต้องทำการบ้าน
ใช ครับ
แล้วก็จำให้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตาม blocking ตามอะไรอย่างเดียว มันแข็ง แต่เราต้องมีแบบ เฮ้ยทำไมตัวละครตัวนี้มันถึงอยากเดินไปทางนั้น มันเป็นห่วงเขาใช่ไหมมันถึงอยากเดินไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันต้องมีเหตุและมีผลและเข้าใจตัวละครมากที่สุดด้วย
ถูกต้องโอ้โห
นะครับ
ซึ่งตอนนี้เรื่องราวก็กำลังเข้มข้นมาก ๆ เอางี้ดีกว่า วันอาทิตย์นี้สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็น เรื่องราวมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไปดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ เฮ้ย5 โมงเย็นแล้วเลิกงานได้
ขอโทษครับ
เขารีบไปไหนของเขาวะ
อ้าวเดียว จอมเผือกต้องตามสืบ
ได้ครับเดี๋ยวไปทวงให้ครับ
ทวงอะไรวะ เสื้อยืดแจ็คเก็ตหนังนี่มันชุดนักเลงทวงหนี้ชัดๆ
รู้ละเอียดเนาะ ตามมากี่วันแล้วเนี่ย
เขาไปทำอะไรมาวะ
รักเดียวทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 15
เนี่ยเอาอีกแล้ว
ไม่น่ารูดม่านปิดเร็วเลยอะ
อ้าวเฮ้ยก็ต้องปิดดิได้เวลานอนเขารูดม่านปิดแต่ที่แน่ๆเลยคือเขาตามสืบเรื่องอะไร
ค่ะ
เจ็คกงแจ็คเก็ตมันไปอยู่ไหนอ้าวอยากรู้ต้องรอติดตามครับในซิทคอมรักเดียวนะครับวันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่ม 15 นาทีทางช่องวัน31นะครับ
ใช่แล้วค่ะ